ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างจังจังเต็มตาจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า อันผู้ใดเล่นมหาเสน่ห์ให้ฤาษีหรอก คันฤาษีออกมาเขาบ่เล่นมหาเสน่ห์ เขาต้องเล่นแมสซี่มหาเสน่ห์ไปตรง จะได้สิมาเล่นไม่ห่างจังไหนนอเถ่าบ่แห้งหรอก อันนี้ฤาษีเด้อบ่แม่นเสียเด้อ นี่เข้าใจว่าเสียบ่แม่นเด้ โตเป็นโตสดๆว่าได้แช่น้ำแข็ง เอาไม่ออกบ้านเฮามือนี่นั่งห่างๆกันเด้อ อย่าสะไออย่าสะจาม คันจามกะอั้นไว้ ให้มันออกทางดากบุญ คันได้กินอยู่แสดงว่าบ่ทันได้เป็น คันบ่ได้กินผู้นั้นละเป็นโควิด มันมาดูตายแม่มันแต่ผู้นึง ผู้ใดซื้อตั๋วให้มัน แม่ยิ่งบ้านเฮาอย่ากินเหล้าเด้อ มันหีเหม็น เบียร์ก็กินบ่ได้ หมอยแตกไป โอ้ยเนาะ พ้นก็ยังเทศให้พรยุพระพ้นให้สุศีลสุศีล สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาพ้นยังว่าน่ะเด็ดศีลก็หา ตั้งว่าแต่ว่าสมัยสุมือนี่มันบ่ว่าจังสั้นเด้ มันว่าสุราลินมาเป็นระยะระยะ ถ้าลินมาซ่ามึงถือตีนกูนะจ๊ะ สมัยสุมือนี่เป็นจังสั้น มันบอกคือกัน ไม่ออกบ้านเฮาพากันใส่บาตรได้เด้อ เดี๋ยวสิบอกไม่ออกบ้านเฮาบ่พากันใส่บาตร ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ได้แล้วหมกมาวัดเนี่ยนะหรือว่าสิหมกขันหนอไม่หรือว่าสิก้อยขวย ซอยจุกันเทนะ หลวงตาขอสัญญาสิเก็บไว้สันนอดยามแลงโอ้เย นายให้นายขาด จังใดจังเปลี่ยนไปทั่วทีบทั่วแดน มือนี้สิเช็คอินก่อนมือนี้บ่ได้ไปใส่อยู่อาสม โทรศัพท์ อันนี้บ่แม่น iPhone 12ได้นี่ iPhone 18 รุ่นนี้บ่ได้สแกนหน้าเด้อ รุ่นนี้ปลดล็อกวิธีเดียว เลี้ยเอา ปลดล็อกแล้วบาน โฟร์ก่อนเช็คอินก่อนนะวันนี้ อยู่อาสมมาจังหันด้วยนะ พวกแม่ออกค่ำทั้งหลาย โฟร์ไปเลย เช็คอินเรียบร้อย นายให้นายขาดก็ยังว่า เอาล้ำมานี่ล้ำ หัวรอยังมือกีตาร์ ล้ำลาล้ำ
มีความพิษซะแล้วจึงหัวเราะ
บัดนี้ ก้าวถึงเลือสีเถาเน่าอาสมอยู่ในป่า บวชมาหลายพรรษาหาเอาเมียก็บ่ได้มันโหแก่นดูวางใจผู้ฟังเอ้ย โอ้ตัวเราเศร้าใจใครจะรู้ คิดดูอยากจะเป็นเหมือนลุงพลคนดังนะ มีป้าแตนเคียงข้างเหมือนดารา จินตลาพาไปร้องเพลงเต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย หากินคน ใช่มันข่อยดังคือลุงพ้นนี่วัดข่อยก็จะมีผู้มาสั่งห้องน้ำให้หลายอยู่ จะเป็นนายให้นายขาดกันยังวะ อาตมานี่เป็นฤาษีเฒ่าเน่าอาสมอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยบวชมาหลายพรรษาแล้วละวะ แต่ว่ามีลูกศิษย์ผู้หนึ่งมาลำเรียนวิชาอยู่น้ำอยู่เดี๋ยวนี้ยายกล้าหน้าบานละจ้ากไปเล่นแม่มันทั้งใดบ่ลูกศิษย์ก็ได้ จานเอ้ยจาน
โอ้ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์โอ้ข้าแต่คานข้าแต่คานนรกทั้งมันลงมาปนนรกทั้งมันมันมาปนมันฆ่างัวมันฆ่าควายเอาเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแด่คานข้าแด่คานนรกทั้งมันลงมาปนนรกทั้งมันลงมาปนมันฆ่างัวมันฆ่ายศ กูอยากเห็นหน้าพ่อแม่มันเด้ มันเอากันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ย เย้ว <laughs>
อยากอายคน
เออเสียโอ้ย พระอาจารย์
พระอาจารย์
มาพี่ มาพี่ มึงน่ะละมาพี่โอ้พระอาจารย์ละมาพี่
มึงกับไป
มึงกับกูนี่ล่ะ
แล้วไปมึงกับกู
โอ้ขอโทษพระอาจารย์มาพี่ จังซี่สันเดคอยกับมาอยู่กับพระอาจารย์เนิ่นนานหลายปีแล้ว
มาบอกคือลิเกแล้วก็ให้เป็นหมอลำมาฆ่าขวบ
เอาคอยกับที่เกียไทยเดิงเนาะอยู่โคราชเนาะ
เป็นจังไหนเท่าจันตะโคลบ
อยู่กับ มาอยู่กับหลวงตาหลายปีแล้วสิขออันกราบเมียบ้านเสด็จไปหาเด็ดพอเด็ดแม่แล้วก็เด็ดเมีย
โอ้ยุนี่เสล่าเมียบานสันบอ
ลาเมียบ้านก่อนสิลาเมียบ้านคอยได้เฮ็ดอาหารสำหรับข้าวหวานมาให้พระอาจารย์
เอาอย่างละมาถวาย
เมื่อนี้ได้กุ้งเผาปลาหมึกมาจากมหาชัยขน้อย เอ้า เออ อันปั๊ม บอแมนมาจากบอหลังบ้านขน้อย
มึงยาเด้มึงยาเด้ กูมีแอลกอฮอล์เด้
คอยเว่าเพียด บอแมนดอกนี่ลาบหมูเจ้าภาพ
ลาบหมูติ
ซุปหน่อไม้เจ้าภาพ
ว่าจังสั้นเนี่ย
แล้วก็ ข้าวปุ้นเจ้าภาพ
แม่นบ่
แมนน้ำยาเข้มเข้มเด้อ
อันนี้แนวกินนี่ขาเสียไป
ขาแล้ว
เอานี่บีบใส่ขาเสียเนี่ย
นั่นละข้าน้อยขอถวายคาบสุดท้ายข้าน้อยจิล่าเมียกลับบ้านแล้ว
เจียวเลย มึงเป็นหยังจังบ่ใส่ถุงยางอนามัยปิดปาก
ผ่าอนามัย
โอ้ ยสุมาโสเมมันกันโดนตะกุกใจขาดตายซะเนี่ย
รออยู่หันสะก่อนเอ้ย ให้คอยเล่นสะก่อน
แนวกินสิ
ไม่ได้ตายย้อนโควิดหรอกที่ตายอยู่ในถุงนี่ล่ะ
ใจเยียว
ให้คอยถวายพระจังหัน <laughs> ถวายเพี้ยนก่อน
ๆกล่าวคำถวายท่าน
ก้าวว่าเป็นได้
เอาบ่ปิ่นจะอยู่ตำบลอ๋อหลวงตาจิพาวา
ว่าตามก้นสติ
ว่าน้ำกลเด้อ
สุขำเลยติ
สุคำ
โอเค
แท่นสุดที่นั่งเด้อ
โอเค
สุดที่เป็นตาสั่ง
สุดที่เป็นตาสั่ง
ให้แล้วก็ว่ายัง
ให้แล้วกับบ่ยัง
จักไปซื้อหยังบู
จะไปซื้อหยังเบ้อ
คือบ่มีแนวซื้อบู
จักบ่มีแนวซื้อเบ้อ
อยู่ในคู
อยู่ในคู
บักแตงโมกับข้าวเจ้ามะลิ
บักแตงโมกับจะเขาจะมะลิ
แทนอนุโมทามี
แค่นั้นอนุโมทามี
ถวาย
ถวาย
ถวายทำไม
ถวายทำไม
ให้มึงถวาย
ให้มึงอะถวายแล้วเนี่ย
เอาว่าจะว่ามุทีน้ำเอาน้ำก้นกูเบิดสติเดี๋ยวนี้แหม่
โอ้ยจะซ้ำนี่ที
กูจะไม่เท่าน้ำมาซะแล้ว
เอาวางไว้นี่เด้อ
วาง
อันรับอันจังหันแล้วกินข้าวกินปลาแล้วบ่มีอันคาถาพิเศษพรพิเศษเนี่ยบ่
รับพรรับพร
โอ้ยรับพรอยู่ติเอา
เอาสิยัดถาให้เด้อ
โอเคโอเค
ยัดถาสิบอกให้นะไปหามาทำเมลาบก้อยซ้อยห่างมาจากสามกะละมัง ต้มปลาคอเอาแต่โตจังๆย่ำพระสังอย่าได้ตี ลาบกระสร้างต้ม
โอ้ย บักหลงตา
บักจัง
โอ้ยมึงกะให้พรหาอยู่หากินนะเนาะเพราะมึงอ้วนสันเด้อ
มึงมามึงอยู่นี่เด้อ
เพราะอาจารย์อ้วนสันเด้
เออห่วย
พรก็ได้แล้ว
เออ
บ่มีของดีในบอกขาหน่อย
แต่ว่าพอสิบอกเด้อลูกเด้อ
แม่นยัง
ข้าเป็นเจ้าเมื่อบานเมื่อท่านไปแล้ว เจ้ายาสะไปคบคนบ่ดีเด้อลูกเด้อ
มันเป็นหยัง
เพิ่นยังว่าเด้อลูกเอ้ย
ว่าจังใด
คบคนพ่านพ่านผ้าไปหาผิด
แถมเยี่ยม
คบบัณฑิตบัณฑิตผ้าไปหาผล
เฮ้ยเฮ้ย
คบประยุทธ์เจ้าสิได้บัตรคนจน เฮาทุกคนก็สิจนไปพร้อมกันคนละครึ่ง
บอแมนเด้
ฮะ
เราทุกคนจะติดคุกไปด้วยกัน
เอามึงอยากคนละครึ่งบ่
โอ้ยบ่มีของดีจีเดียวเนี่ย
ของดีเอามีตัวละ
เออ หวีอีหยังล่ะ
เจ้ามาอยู่น้ำหลวงตาหลายฝ่าหลายปีหลวงตาเก็บของดีไว้ให้
ลูกศิษย์เอกได้ดิลูกศิษย์เอก
เออลูกศิษย์เอก
ไปเอามาดูต้องเป็นผอบแน่นอน
เออ แต่ว่า สมัยนี้อหยังก็ว่าสู่เจลแอลกอฮอล์ดอกหล่ะเอ้ย
อ้าว
อันนี้ดีสุดแล้ว
ของดีไหมของขลังมันแหม
เออเอาของดีให้จะเข้ากันเด้อ
เออ
โอ้ยมาอันใหญ่เถอะเนาะ
หลากมาไหวบ่ไหวบ่ ไหวบ่ เดี๋ยว
โอ้ยแม่
โอ้ยมันแก่แม่มันจังเลยมันบ่เบิ่งกูตีเจ้าเลย มึงใหญ่กูออกไปได้นะ
แม่มึง บ่แม่นดังหักหรอบ่
หอยซอยหอยซอยมา
มาลมแห้ง
ยอเอ๊ะ
มามา มา
อะพอ โอ้ย
เฮ็ดบาป โอ้ยเฮ็ดบาปแท้สู
ตายบ่ตายก็ฝังกูโลดงั้น
เอาล่ะพ่อละ อันนี้ตี
อันนี้ละลูก
อันนี้ตีพออบอ่ะ
อันนี้บ่แม่นผ้าโอบ
แม่นยอง
ถุงปุ๋ยโอบ
มีข้อห้ามข้อแม่อีหยังบ่
ยาสะเปิดกลางทางเป็นเด็ดขาดไอ้เพศภัยอันตรายสิมาพอเจ้า
เว้ยกูว่าจัง
ให้ไปฮอดกลางฮอดเฮี้ยนฮอดซ่านจังค่อยเปิด
กูว่าจังสัน
เอาแม่นตอบว่าสั้นกับเจ้าต้องเสียฟังคำอาจารย์บอก
มันเป็นของแนวประดับมอดีที่อยู่ในนี่
ของดีแม่นแท้เจ้าเปิดในห้องนอนจังสิได้
ติ วายมีแห้งบ่
มีแห้งจับจับ
เอาจังสิ
เอาจังไหน
ขอบคุณพระเจ้าตาขอให้เจ้าพระเจ้าสถิตสู่สวงสวรรค์ด้วยขน่อย
บ่หันได้ตาย
ก่อนจะไปเต้ยมานวลให้พี่น้องฟังจังหน่อย
เอาผ้าเต้ยได้ดิ
เอาได้นะเนาะพระอยู่วัดแห่งเต้ยเนาะ
มีสู้พี่ก็จะป๋ามีสู้พี่ก็จะป๋ามีหมูมีหมาเอาไว้แหละคุ
อากวาง สมน้ำหนามึงบ่บักหน่อยนั่น มาเต้นดี คอยกลับบ้านก่อนเด้อใครได้ของดีแล้วกลับบ้านก่อนเด้อ โอ้ยมาดีดี ดีดีดี ของดี ของดีแล้วใหม่มัน โอ้ยมา โอ้ยของดี
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs>
แม่นยังเลยสู
ข้าพเจ้า
เป็นใคร
โจร250
โจรนี่ยังมาถือแท้
ยุคโควิด
เจ้ามานี่มีจุดประสงค์อย่างหรือ
เน่
แม่นยัง
พ่อหนุ่ม
อะไรหรือ
เจ้าเป็นใครมาจากไหนแล้วหอบอะไรมาด้วย
คอยเป็นเท้าจันทโครบคอยจะเอาพระอบเมียบ้านหาพ่อหาเมียคอย
เจ้าซื้อว่าไหนเกาะ
จันทโครบไม่ใช่จัน
โอจันทโครบ
บ่แมนจันโอชาเด้
นี่อันใดเนี่ย
พระอบ
พระอบ
แมนพระอาจารย์สั่งไว้ว่าห้ามเปิดกลางทางเจอใครก็ไม่ให้เปิด
เน่
อะไร
ข้าเป็นโจรข้าต้องปล้น
ไม่ได้คอยบ่ให้คอยบ่ให้
มันต้องให้บ่ให้ปาดข้อมึงถิ่ม
เอาจังสิถ้าเจ้าปล้นเจ้าเปิดออกมานี่มีอย่างเจ้าต้องรับผิดชอบเด้
บ่ต้องห่วง ใหญ่ในนี่มันต้องมีสมบัติ
รับปากแกเจ้าต้องรับผิดชอบ
เออ
เปลี่ยนทาง
มึงจะเปิดไม่เปิดมึงไม่เปิดมึงตาย
มานี่ เปิดเลยนะนับเลยนะจะรับผิดชอบเด้อันหนึ่ง
เร็วๆ
สองของดีสาม
เปิดออกมาเลย <laughs>
ว้า
มึงเรียนหนีหาแม่มึงเตี๋ย
เออตัวอีหยังสัว
ใส่ ผัวนี่ก็ได้ ผู้ใดเปิดกวางมัน
บักนั่นบักนั่น
มันนั่นบักนั่นบักนั่นบักนั่น
บักนั่น
มึงแล้วมึง
มึง
แล้วสุเรียนหนีเห็นอย่างสุเปิดแล้ว
ตัวอีหยังเนี่ย
นี่ล่ะน้องโม่เด้นี่
หมอหยัง
โมลา
โอ้ยอย่าโมโถ
แต่โมล่าเป็นบางจีบักมหาโจรมึงเอาไปซะ
บอกกูบ่เอามึงนะเอา
มึงเอา
มึงเอา
บักเฮียงหุบลูกวะ
มึงเอาไปเลย
หยุด สูบมาเคยกัน ได้บ้างจากเทียแต่เลี้ยงเนี่ย
บ่เคยบังมันเป็นยังไงอ่ะ
ผู้ใดเปิดกูแล้วต้องรับผิดชอบกูเอากูเป็น
บักนั่น
มึง
บักไหนแท้ๆ
บักนั่น
เอาจังสิ
จังไหน
กูบ่ปล้นมึงดอก
เฮ็ดจังไหน
กูเศร้าปล้นแล้วมึงเอามันไปซะ
นี่
ปล่อยก็บ่เอา
สวนมาเบาปันกูเป็นขี้ให้ขี้หื้นแท้
โอ้ยกะขี้ให้ละเนาะ
บ่ใบหน้าไว้ตากูจักหน่อยไม่ยานกูจะอายคนจะปล้นแล้วก็ต้องเอา
เดี๋ยว ตั้งแต่เกิดพ่อแม่หยอกจักเทียบ่นั่น
จะเตะปากมันจังบาดเนี่ยนี่
เคลียร์เลยเคลียร์เลยคอยบ่เอาหาผู้ใดมาเคลียร์ก็ได้
บ่เอาคอยกลับบ่เอาเด้อ
เดี๋ ยว
แม่ยัง
มึงเอากูมาจะใส่
พระเจ้าตาให้คอยมา
พระเจ้าตา
เออ
เอิ้นพระเจ้าตามาเชียร์กับกูเดี๋ยวนี้
คอยสิโทรเฟซหาพระเจ้าตาพระเจ้าตาเล่นเฟซ
โธ่ ไม่เห็นกูเป็นลูกหมูลูกหมาถ้าเปิดแล้วว่าเอากูพะนะ
อาจารย์ที่ยืมโทรศัพท์เนี่ย
อย่าว่าให้เอาเถอะ
ฮะ
โทรศัพท์
เดี๋ยวกูไปเอาเงินน้ำผัวก่อนน่ะ
ผัวขาเป็นโควิดบ่
เอาผู้ให้พันก็ได้เงินติ
บ่เป็นเอามาแต่เงิน บ่ เว่าดูหลายน้ำลายข่อยจีย่อยใช่เจ้าดิ เนี่ย เออเอาจับซะนะโอ้ยเป็นย้อนเงิน20 บาทต้องหากินใส่คนเลย
โอ้คอยคิดได้แล้วอันพยายนี่อันนี้พยายนึก
ไม่หยัง นึกไทย
นึกบ่ออก
โอ้บักปอบมึงไง คันนึกออกเราจะมาเบาครับกูใส่หลับพระเจ้าตาน่ะนะ
ยืมโทรศัพท์เนี่ย
เอาเร็ว
นี่มิตาเกิบนี่ละ
เอาเกิบกับเกิบสนะโทรหาพระเจ้าตากก็ได้วะ
โธ่ มันดูถูกกันตัวน่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พระเจ้าตาเตี้ย
เออ
อยู่ทั้งพุ่นเหม็นขี่ทั้งพี่บ่
บักปอบมึงไง
บ่ไปไหน
มาพี่มาพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันอย่างอีก
มาพี่
บ่แล้วจักเทียแท้
ๆไหล
มันสิแล้วแม่มันหยังเปิดมาแล้วก็แล่นหนีจากกูวะนะ
อีนี่แม่มันออกมาจากพระอบพระ
เว้ย
พระเจ้าตา
โอ้ยมึงยายเอ๋ต่อแต่บ่เบกับบ่เป็นตะเบิงอยู่
อย่าว่าเบียเถอะ
ไปเคี่ยไปเคี่ยคอยบ่เอา
มันมาแต่ใสล่ะเนี่ย
พระอบ
พระเจ้าตา
ฮะ ออกมาแต่ถุงตี
ไอ้โมถามเนี่ย
เอา
โอ้ยอย่าให้ต่ออีหากินซีนมึงเอ้ย
โอ้ยมาตะลุตนน่ะ โมเอ้ยโม
หมอผู้หายเป็นนั่นที่เขาจังมาเอาหมอ
โอ้ย
มึงบ่แย่งแว่นจักเทียติ ถ้ากล้าถามว่าเจ้าของผู้ให้ปาดโม
มันยังคาพระเจ้าตา
กูมิแต่เสกคาถาใส่กูบ่เปิดเบิงจักเถื่อ กูบ่ฮู้ว่ามึงสิออกมาเป็นแก้วหนามา
เป็นไงล่ะ
หากินหัวมึงเอ
มันเป็นเจ้าดอ้งคอยไปโดนพวดตี
ย ซีเมนที่ไหนบุโมเขาบ่เอามึงบ่ลูก
บ้าเอาคอยจะโคตร
ปาดมาเฮ็ดบาปลูกสาวกู
เฮ็ดจังสีบ่ได้เนี่ยพระเจ้าตา
ข่อยบ่เอาเคี่ยเคี่ยแบ่งเลยแบ่งเลย
ค่อยก็บ่เอาเด้อ
บ่ยอมสิเบิงเบิงเบิงเอามีดมา
แบ่งเลยแบ่งเลย
เอามีดดาบมา
เจ้าสิมาแบ่งคอยตี
พาเครื่องโลดเอ้ย
เอาจังสี่แล้วลูกเด้อ
เอาจังไหนคะ
พอสิปันนี่ทอๆกัน
ปันไผ
ปันเจ้า
เฮ็ดจังไหนล่ะคะ
ปาดนี่ บักโจรเอาส่วนใต้
นี่
บักนี่เอาส่วนเทิง
โอ้ย
ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอา
โอ้ย
บ่เอาจักเครื่อง
ข่อยบ่เอาส่วนใต้
คอยพระแม่นหมูแม่นหมาเนี่ยจะมาหาปั่นเครื่องจังไหนเอาเนี่ย
เอามันบ่ลงโตเฮ็ดจังไหนขนาดต้องเอา
เอาจังสี
จังไหน
ผู้ใดเปิดข่อยก่อนกับผู้นั้นตัวต้องรับผิดชอบเอาข่อยไหม
บ่เอาบ่เอาอาจังสิพระเจ้าจ๋าข่อยบ่อยากได้ดอกเมียน่ะนะข่อยบ่เอาแล้ว
มึงสิเอาจังไหน
ข่อยอยากได้ผัว
เอา
พี่จัน
ข่อย
พี่จันคือเบาจังสัน
มีผู้มักแล้ว
มึงมักผู้ใด
นี่อยู่บ่ใกล้บ่ไกลข่อยนี่
ใส่
บักมหาโจรนั่น เธอ
อย่ามา
เต้าโจรมานี่เต้าโจร
โอ้ยอย่าว่าเต้าโจรแต่พ่อเผาเหรอ
เราไปเที่ยวงานคริสต์มาสกันไหม
แน่นอน
ไปแหละข่อยสิเอาผัว
มึงสิเอากับโจรเนี่ย
เออไปก่อนนะ
โอ้ยโควิดเป็นแล้วก็เศร้าเด้อแต่ว่ากระเทยนี่เป็นฮอดตาย
พระเจ้าจ๋า
ตายบ่มันผู้ให้หลายบาทนี่เฮ็ดจังไดล่ะบาท
จันตะโกลบจังไหนมาเอาผัว
กูก็เพิ่งเคยเห็นนี่จะแม่นมันสีกประวัติศาสตร์คักซะ
พระเจ้าตา
แม่นหยัง
เป็นนอนเจ้านี่
เป็นย้อนพ่อจังไหนลูกเอ้ย
เป็นนอนเจ้าหนึ่งตัวเฮ็ดคอยออกมาแล้วบ่ลาพี่ตอบเขาเป็นอย่างจะมาเอาคอย
กูก็บ่เบิ่งจักแค่กูเสกแต่คาถาใช่จักกูเสกคาถาใดใช่บุนี่ก็ได้
ข้าจันตะโกลบบอกคอยเจ้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ว้ายเว้าไปทั่วแท้พ่อกับลูกกันมันสีกันบ่ได้
พระเจ้าตา
บ่เอาหรอกจะทำเว้าไปทั่วป่านั้น
เอาบ่
จังไหนก็บ่เอาก็สามารถเว้าพ่อกับลูกกับมันสิไปออกกันจังไหนนี่เป็นพระ
สิเอาบ่เอา บ่เอาตายเด้นี่
คอยเว้าคอยจากันลูกเอ้ย
เอาบ่พระเจ้าตา
มีอันไหนคอยเว้ากัน
เอาอีกจักดอกนะเพียงเอาก็บ่ดังปืนนี่มันขายหน้าขายตากูแท้
ว่าแม่นมันอันละติ
เอาลูกกุญแจน้ำเพิ่นไว้ก่อนจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่
โอ้ยแอลกอฮอล์กูอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาบ่เอาพระเจ้าตา
บ่เอาบ่เอา
บ่เอาตาย จะบอกว่าพระเจ้าตาเป็นกระเทยอีกเด้อ
อีโมลา อีกากี อีหีบ่มีหมอย จังไหนจังมาดึงผ้ากู โอ้ยนมกูย่านตากทานอยู่
ว้าย
อีผีเป่ามึงเอ้ย
พระเจ้าตา
อีหาติดซีนมึง
จะว่าเด้อพระเจ้าตาเป็นกระเทยน่ะนะ
เสียใจนะคะ เขาไม่เลือกหรอกหีบูดบูดเนี่ยเขาเลือกตูดสดๆดีค่ะ
โอ้ยชีวิตฉันก็เป็นแบบนี้ มันอยากผู้ชายได้จากคนบ่เนี่ย
เสียใจนะคะหล่อน หนาเธอพอสวย
มาสูญกัน
ช่วยไม่ได้
ผ้าปั่นฟ้าผ่าแรง
เอาโศกแล้วบานนี่
ลงมาใส่กะบานหัว
ไปตาตายแท้
ปานเอาปืนที่เบียดดอกมาลูก
ยาล่ะยา ยา โม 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 แข็งเกเร ตายอีหลีติโม โมลา ไหนๆก็ตายแล้ว กูอิจฉามึงแล้วเกินกูยิงหีมึงทิ้งเลยนะ <laughs> ข่อยบ่มีนะ อีโมลาอีหากินเสียนมึงเอ้ย อากาศช่างอบอ้าวเหลือเกิน ตายอีหลีโม แข็งเกเร เฮ็ดจังไหนล่ะบาน อีปอบมึงเอ้ย ดึงจีนกูหาแม่มึงหยัง ตาย ออกมากับแม่นกู ลาก เข่ากับสิแม่นกูลาก บ่บ่มกู มันบ่หวานกูขึ้นแล้วจี ลาลาลา ลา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  ลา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 ตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะ ตายแน่แน่ตายแท้ตายแล้วค่ะ เอามาเคลื่อนอนุสาวรีย์ มาเคลื่อนอนุสาวรีย์ลิงเถ่า โอ้แต่แม่นกูเมียกูมวน ไอ้ลูกถอยยี่ปรอบ ว่าจะกูลากโดน กูบัดตายอย่างโควิดกูตายอย่างลากอีแก้วหนามานี่ล่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
สวดให้ทีมงานของตลกทีมงานของอีสานออนซอนศิลป์ครับว่าจาใดที่ว่าสุภาพที่ลูกหลานทีมงานของเฮาบอกไปแล้ว อาจประถือหูสำหรับแฟนเพลงลูกหลานที่บ้านของเฮากราบประท่านอภัยสำหรับแฟนเพลงไว้ณที่นี้ก็แล้วกันครับ